สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขอเสนอ ลิลลี่สี สีอะไรดีเนี่ย สีอะไรคะ สีม่วงนะคะ สีม่วงแก่นะคะ สีม่วงแก่นะคะ ช่อนี้จะมี อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนะคะกอนี้จะมีสิบสามดอกเนาะมันจะบาน อันนี้คือดอกที่บานแล้วนะคะ ดอกที่บานแล้ว
Na?
<laughs> วิดีโอ <laughs> Schöne Color
Jawohl.
สีขาวก็บานหมดแล้วนะ คะ
Die kommen alle schöne Kralle.
ย่าสีขาวบานหมดแล้วนะคะ
Mm.
ดอกไม้ในสวนนี้น่ายนน่ายีน่าเจ็ดน่าเด็ดน่าดม
Mhm.
นะคะ อยากให้ดูดอกไม้ยามเย็นๆนะคะ บรรยากาศวันนี้บรรยากาศ บรรยากาศที่สดชื่นนะคะ วันนี้บรรยากาศสดชื่น เมื่อคืนนี้ฝนตกเมื่อเช้านี้ฝนตกนะคะ
Schön.
เนอะให้ดูดอกไม้
Mm.
ดูดูดูผักสวนครัวแล้วก็มาดูดอกไม้นะคะ ผักสวนครัวลวกกินได้นี่ดอกไม้
Mm.
อันนี้ก็กินได้นะคะ ดอกตั๊กแตน ดอกตั๊กแตน ซอมดอกอ่อนๆเนี่ยไปลวกนะคะ กินกับป่น กินกับป่นปลาทูนะคะ
Ja, schön.
ค่ะดูสวนดอกไม้ยามเย็นนะคะ อันนี้ที่นอนอาบแดดนะคะ แดดจะหมดแล้ว เพราะจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ผักเก็บไว้ตั้งนานแล้วเหี่ยวแล้วนะคะ อันนี้คือผักที่จะเอาไปกินยามเย็นนะคะ เอาไปทำอะไรกินมีทั้งผักบุ้ง มีทั้งแตง มีทั้งกระเทียม มีทั้งใบใบใบมะระจีนนะคะ แล้วก็ดอกกุ้ยช่ายสลัดนะคะ ผักแพรวผักแพรวจะไปซุปหน่อไม้ดอง คุณแล้ว นี่บะหลันหน่อไม้ดองเนี่ยนะคะ อันนี้ก็กอหนึ่งนะคะ ผลพ่วงจาก ผลพ่วงจากเมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกแล้วก็ทำให้ เอ่อ ดอกไม้เขียวสนามหญ้าเขียวชอุ่มนะคะ สนามหญ้าเขียวชอุ่ม เพราะว่าฝนตกที่เห็นอย่างนี้คือพลังงานแสงอาทิตย์ตอนเย็นนะคะ รอบสนามยายแก้วนี่จะสว่างไสวนะคะ ตอนตอนที่มันมืดแล้ว มันก็จะสว่างไสวเพราะว่าเรามีพลังงานแสงอาทิตย์รอบสนามนะคะ ก่อนจะเข้าบ้านนะคะยายแก้วก็จะมาอัดคลิปวิดีโอนะคะ อัดคลิปวิดีโอดอกไม้ให้ดูนะคะ อัดคลิปวิดีโอดอกไม้ให้ดู ให้ดูดอกไม้สวยงามนะคะ ยามเย็น สวยงามยามเย็น ดูไม่เบื่อค่ะ ยิ่งยิ่งเขาได้ฝนนี่ยิ่งสวยนะคะ เห็นไหมปลูกดอกไม้ให้ผึ้งนะคะ เห็นตูดผึ้งไหม ตูดผึ้งไหมคะ อันนี้ก็ ให้ป้าป๋าตัดเมื่อเช้านี่มันยาว ไม่ให้ไม่ให้ยาว ไม่ให้ยาวมาก ไม่ให้ยาวมาก ยาวมากไม่สวยนะคะมะเขือเทศสวยไหมคะมะเขือเทศ ใส่กระถางนะคะ อันนี้ใส่กระถาง สวยไหมคะมะเขือเทศบักอือนะคะมะเขือเทศฟักทองนะคะ ลูกเขาจะเหมือนฟักทองนะดกไหมคะ ไม่ใช่ของยายแก้วค่ะ ของคนที่เช่าบ้านอยู่นี่ เพราะว่ามันเป็นบ้านแฝดให้เขาเช่าบ้าน ให้หนุ่มให้หนุ่มโสด แต่ไม่แต่ไม่สด เช่าอยู่สกปรกค่ะ ทุกอย่างเราก็ต้องทำความสะอาดให้หมดเลย ดูนะคะ เราก็ทำความสะอาดให้หมดเลย วันนี้เขาไม่อยู่อ่ะ ไปทะเลนะคะ เหลือแต่ยายแก้วกับป้าป๋าน่ะไม่อยากไม่ไปไหนแล้วขี้เกียจไปขี้เกียจไปแล้วโอ้ย ไม่ต้องดูถังขยะนะคะ นี่ดอกไม้ใบหญ้า อันนี้หมักงูเหี่ยวได้พี่น้อง นี่เขาให้หวยด้วยนะคะ จะเป็นเลขหนึ่งกับเลขสองหรือเลขสามกับเลขสองก็ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะฮ่าฮ่ามีหวยให้ด้วยนะคะ เอาไปเอาไปแทงกันเลยนะคะ อันนี้หมากงูเหี่ยวค่ะ บวบงูนะคะ บวบงู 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 บวบงูมันก็จะเลื้อยขึ้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็มันห้อยตรงต้นเต็งเต้นนะคะ อันนี้ อันนี้ลูก ลูกแพรไหมไทยนะคะ ลูกแพรไหมไทย ปีนี้ไม่ค่อยดกนะ อันนี้อาหารนก นี่ อาหารนก อันนี้ก็อาหารนก โอ้ยหมดแล้วนี่ เดี๋ยวจะเอาอาหารมาให้นก นกชอบกินดอกทานตะวัน เห็นไหมคะนี่ ลูกแพรไหมไทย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 นะคะ ปีนี้ไม่ดกนะคะ ปีนี้ไม่ค่อยดก พอได้กิน แต่ก็ไม่ดก เนาะ ก็พอได้กินแต่ดู เพราะปีที่แล้วป้าป๋าเขาเขาไอ้นี่ตัดตัดตัดกิ่งมันซ่อมซ่อมบำรุงซ่อมบำรุง พูดไทยก็พูดไทยลำบาก พูดไทยลำบากมากลิ้นมันแข็งค่ะพี่น้อง คันว่าอีสานนี่จวดโลด นะคะ โอเคนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ